เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าทั้งหมด 8,000 บาทค่ะ
สักครู่นะคะ อุ๊ย ตายจริง พอดีฉันไม่ได้พกเงินสดมาค่ะ
ถ้างั้นคุณลูกค้าสามารถสแกนจ่ายได้นะคะ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณลูกค้า เงินยังไม่เข้าเลยค่ะ
พนักงานฝึกหัด ไม่น่าล่ะ ถึงได้โง่แบบนี้ นี่ แหกตาดู ฉันโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแต่เงินไม่เข้าบัญชีของทางร้านเลยนะคะยังไงรบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่ได้ไหมคะ
ฉันไม่ลงไม่รออะไรทั้งนั้นแหละ เวลาของฉันเนี่ย เป็นเงินเป็นทองอย่าง เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะคุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปนะคะ
อะไรของเธอเนี่ย เอาของฉันมา
อย่าเพิ่งไปเลยนะคะ
ฉันบอกให้เอามาไงเฮ้ย โอ๊ย อีนางบ้านี่
เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันอ่ะ
ฉันเจ็บนะ ขาฉันหักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวพี่จบไหมครับ
ไม่ต้องมาแตะต้องตัวฉัน จัดการอีนางนั่นเลย มากล่าวหาฉันแบบนี้ได้ยังไง ฮะ หาว่าฉันไม่โอนเงิน ทั้งๆที่ฉันก็โอนจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะ
แกพูด นี่ไงสลิป ฉันโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
คุณลูกค้าขาหาเจ็บแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องมาสนใจฉัน สนใจอีนางนั่นเถอะ มากล่าวหาฉันแบบเนี้ย ฉันไม่ยอม
คุณจะว่ายังไงฝัน ตอนนี้ลูกค้าโมโหใหญ่แล้ว ผมคงจ้างคุณทำงานต่อไม่ได้ ผมต้องไล่คุณออก
อย่านะคะ ฉันยังไม่อยากตกงานฉันยังต้องใช้เงินค่ะ
ไล่มันออกไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไล่มันออกเนี่ย ฉันจะโพธนาให้คนรู้กันทั่วเลย ว่าร้านเนี้ยขี้โกง
ผมเสียใจด้วยนะฝัน ผมไล่คุณออก
เฮ้ย ทำไมประตูมันล็อกวะเนี่ย เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
กุญแจอยู่นี่ครับ และผมก็เป็นคนล็อกเอง ตอนนี้จะไม่มีใครออกจากร้านนี้ทั้งนั้นครับ ยังไงผมขอรบกวนเวลาคุณลูกค้าสักครู่นะครับ
นี่มันอะไรกันอะพวกแกจะทำอะไรฉันอะ
เราเริ่มกันเลยไหมฝัน
โอเคค่ะคุณผู้จัดการ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมียอดเงินออกจากบัญชีฉันอะ ทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะนี่พวกแกดูดเงินจากบัญชีฉันไปเหรอ
มันไม่ใช่เงินของคุณลูกค้าหรอกครับ มันเป็นเงินของทางร้านต่างหาก ยอดเนี้ย เป็นยอดที่คุณลูกค้าเอาของเราไปเมื่อ5 เดือนที่แล้ว
เฮ้ย อะไรอีกอะ
และยอดนี้เป็นยอดของวันที่17ส่วนยอดนี้ล่าสุด ของเมื่อวานครับ
เฮ้ย
และยอด
หยุดนะ เฮ้ย
เป็นยอดของวันนี้ครับ
พวกแกทำแบบนี้ได้ยังไง
เพราะพนักงานคนเก่งของเราเองครับและผมในฐานะผู้จัดการร้าน เลยร่วมมือกัน จับมิจฉาชีพอย่างคุณไง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เฮ้ย ทำไมเงินไม่เข้าอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นฝัน
ลูกค้าคนเมื่อกี้อะค่ะ เขาซื้อของแล้วเขาโอนเงินเข้ามาให้5,000ฉันเห็นยอดโอนแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมเงินไม่เข้าเลย แปลกจัง
ถ้างั้นลองเปิดกล้องวงจรปิดดูสิ
ได้ค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงดีคะผู้จัดการ
ถ้าเป็นแบบนี้ หนามยอกอ่ะ ก็ต้องเอาหนามบ่ง
ผู้จัดการคะผู้จัดการ ผู้หญิงคนนั้นมาอีกแล้วค่ะ
ดี งั้นเดี๋ยวคุณไปให้บริการเขานะ แล้วอย่าให้เขารู้ว่าเรารู้ทันเขาแล้ว
ค่ะผู้จัดการ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญข้างในก่อนนะคะ ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ขอโทษค่ะ
นางบ้า ทำอะไรเนี่ย ฉันเจ็บนะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ฉันสะดุดรองเท้าอะค่ะ
ไม่รู้แหละ ยังไงแกก็ต้องชดใช้
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะลดราคาให้คุณลูกค้าเป็นกรณีพิเศษเลยค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เลือกคู่ไหนก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ ลดครึ่งราคาไปเลยค่ะ คุณลูกค้าจะลองรองเท้าต่อเลยไหมคะ
แบบนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย งั้นฉันเอาคู่นี้
ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า
ทำดีๆหน่อยสิ
ขอโทษค่ะ พอดีเลยค่ะ คุณลูกค้าชอบไหมคะ สวยไหมคะ
QR code ที่คุณสแกนไปอ่ะทำให้เราแฮ็กมือถือของคุณได้ครับ
พวกแกเป็นมิจฉาชีพ ฉันจะแจ้งความจับพวกแกโทษฐานที่พวกแกดูดเงินจากบัญชีของฉันไป
ดีเลยครับ เอาเลยครับ ทางเราก็จะได้แจ้งตำรวจว่าคุณโกงร้านเรามากี่ครั้งแล้ว หลักฐานเรามีพร้อมนะครับ และเตรียมที่จะแจ้งตำรวจแล้วเหมือนกัน
ทางร้านเราดูดเงินเท่ากับจำนวนเงินที่คุณต้องจ่ายจริง เรามีความบริสุทธิ์ใจ เรากล้ายืนยันกับทางตำรวจค่ะ แล้วคุณล่ะคะ กล้ายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองหรือเปล่า
ดีไม่ดี แจ้งความคนนี้ คุณได้เข้าไปอยู่ในคุกบางขวางแน่ โทรเลยสิครับ เอ๊ะหรือจะให้เราโทรให้ ฝัน โทรหาตำรวจที
ไอ้พวกบ้า เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
เชิญครับ
ไอ้พวกบ้า
ส่วนเธอ ผมขอไล่คุณออก มาป้ายมา และต้อนรับคุณในตำแหน่ง พนักงานดีเด่น ยินดีด้วยนะ คุณได้งานประจำที่นี่แล้ว
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
อย่างนี้ เฮ้ย โอ๊ย
ผมชื่อไอซ์ ผมกับพิมเราคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน พิมมักจะโกรธผมบ่อยๆ ที่ผมไม่มีเงินให้เธอใช้ เหมือนกับวันนี้ที่ผมไม่สามารถหาเงินให้เธอ เอาไปจัดปาร์ตี้วันเกิดได้ พิมพ์ จะงอนไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย ไอขอโทษ
งอนเหรอ พิมไม่ได้งอน แต่พิมเบื่อ พิมเกลียดที่ไอ้ทำให้พิมอายอยู่ทุกวันน่ะ
แค่ไม่มีเงินให้ไปจัดวันเกิด มันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ โคตรอายเลย รู้ป่าวพิมต้องลำบากขนาดไหนที่ต้องทำให้คนในออฟฟิศยอมรับอ่ะ แล้วเนี่ยพิมพ์บอกว่าพิมจะจัดปาร์ตี้วันเกิดไอ้ก็ไม่มีเงินให้พิมพ์อ่ะ
ก็เงินที่มีทั้งหมดตอนนี้ ก็ต้องเอาไปจ่ายค่าเช่าห้องนี่ไงแล้วถ้าให้พิมพ์เอาไปจัดวันเกิดอ่ะ จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาอ่ะ นี่พิมพ์ถ้าเพื่อนในออฟฟิศจะไม่คบพิมพ์เพราะไม่มีเงินไปจัดวันเกิด ไอ้ว่า พิมพ์อย่าไปคบคนพวกนั้นเลย
ไอ้ก็พูดได้นี่ ไอ้เป็นแค่คนส่งอาหารไง ไม่ต้องมีสังคม ทนตากแดดตากลมขับรถหน้าดำก็ไม่มีใครสนใจอ่ะ แต่พี่ไม่ใช่ไง
ก็ที่ไอ้ต้องเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะไอ้ต้องเสียสละให้พิมพ์เรียนไม่ใช่หรอ ขนาดเนี้ยมันยังไม่พออีกหรอ
พวกแบบนี้ทวงบุญคุณใช่ปะ ได้ งั้นคืนนี้แม่งก็นอนในห้องรูหนูนี่คนเดียวไปเลย แม่ง
วันนี้ไม่มีลูกค้าเลยฮะ ไม่มีใครกดสั่งออเดอร์เลย
เฮ้ย นั่นมันไอ้ นักกีฬามหาลัยดาวรุ่งนี่หว่า ไงมาเป็นคนส่งอาหารได้วะ
เฮ้ย
แกมายุ่งกับแฟนฉันทำไมวะ
นี่ไอซ์เราเลิกกันแล้วนะไอซ์
ได้ยินนะผู้หญิงบอกว่าเลิกแล้วอ่ะ
หุบปากไปเลยแก
เฮ้ย
เฮ้ย สวยแล้วกู
ไงล่ะเนี่ย
นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย นี่มัน โทรศัพท์เก่าตอนสมัยเรียนนี่ อิงฟ้าโทรมา เป็นไปได้ไง อิงฟ้าตายไปแล้วนี่ เชี่ย
นี่เป็นอะไร นี่คนนะไม่ใช่ผี กะแล้วเชียวว่ายังไม่ตื่น รีบเลยนะ พรุ่งนี้มีแข่งไม่ใช่หรอ ทำไมยังนอนอยู่อีกฮะ เป็นอะไร ทำหน้าอย่างแกเห็นผีอีกแล้ว อย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืนไปดื่มมาแล้วมันแทงหรือไง
เป็นไปไม่ได้อะ เธอตายไปแล้วไม่ใช่หรอ
นี่ต่างแล้วเหรอ รีบกินซะ กินเสร็จแล้วก็รีบอาบน้ำจะได้รีบไปซ้อม พรุ่งนี้มีนัดแข่งสำคัญนะ นายจะได้โควต้าเรียนต่อหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับนัดนี้เลยนะ เข้าใจไหม นี่ ทำหน้าแบบนี้ อย่าบอกนะว่ายังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะเลิกเรียนเพื่อทำงานจะไปส่งแฟนเรียนอะ
อิงฟ้า ปีนี้ปีอะไร
ก็2018ไงเรา ถามทำไมอะสมองนายนี่เลอะเลือนแล้วเหรอ
เราจำได้แม่นว่าพิมพ์คบกับไอ้ดีมแล้วเรากับมันก็ทะเลาะกันจนเกิดอุบัติเหตุทำไมตื่นมาเป็นปี 2018 วะ เดี๋ยวนะ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันแข่ง แสดงว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราตัดสินใจไม่แข่ง เพราะตัดสินใจลาออกจากมหาลัยไปทำงานส่งเสียพิมพ์ ส่วนพรุ่งนี้ อิงฟ้าก็จะตาย
ไอ้คิดหรือยังว่าไอจะช่วยพิมพ์หรือเปล่า
พิมพ์ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ แกรู้ไหมการที่แกบอกให้ไอซ์ลาออกเพื่อส่งแกเรียน มันมีผลอนาคตยังไงกับไอซ์ แกรู้บ้างไหม
บทเดิมเป๊ะทุกคำ ถ้าในตอนนั้น เราก็จะดูอิงฟ้าว่าอยากพูดกับพิมพ์แบบนั้น ก่อนจะตัดสินใจบอกว่าเราจะลาออก อิงฟ้า แกไม่ต้องพูดหรอก เดี๋ยวฉันพูดเอง พิมพ์ เราขอโทษนะ เราจะไม่ลาออก ไปทำงานที่พิมพ์แล้วแหละ
เอ้าไอทำไมอ่ะตอนแรกไอบอกไอจะส่งพิมพ์เรียนนี่
พิมพ์ก็กู้เรียนไง กู้กับทางมหาลัยไง พอเรียนจบค่อยทำงานหาเงินใช้หนี้ทุนไง
โอ๊ยจะบ้าไงไอพิมพ์อายเขาตายเลยนี่เป็นถึงดาวคณะนะไอไม่ห่วงภาพลักษณ์เลยเหรอ
แล้วพิมพ์ไม่สนอนาคตเราเหรอ ป่ะอิงฟ้าไปซ้อมกัน
อืม
งั้นเราเลิกกันถ้าเรื่องแค่นี้ไอทำให้พิมพ์ไม่ได้เราก็ไม่ต้องมีอะไรพูดกันอีกแล้ว
ขอบใจนะ
ว่าไงนะ
ขอบใจที่บอกเลิกเราตอนนี้นะ ป่ะอิงฟ้า ตอนนี้เราได้เปลี่ยนแปลงอดีตไปเรื่องหนึ่งแล้ว เราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของอิงฟ้าได้ไหมนะ
ฉันว่าตอนนี้ร่างกายนายโอเคแล้วล่ะ ฟิตมากสำหรับแมตช์พรุ่งนี้ แล้ววันนี้นะ ห้ามนอนดึกนะ เข้าใจไหม
เอาละสิ่งที่เราคาใจมาตลอด6 ปีจะได้คลี่คลายสักทีเราจำได้แม่นว่าวันนี้อิงฟ้านัดเจอกับเราตอนเย็นเพื่อบอกอะไรบางอย่างแต่ในอดีตเราปฏิเสธที่จะไปเพราะต้องพาพิมพ์ไปทำเล็บเอาเลยอิงฟ้านัดมาเลยครั้งนี้ฉันจะไปตามที่เธอขอ
งั้นวันนี้ พอแค่นี้แหละ ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ค่อยสบายอ่ะ ขอตัวกลับหอไปนอนพักก่อนนะ
ไม่ใช่ว่า เธอจะมีอะไรคุยกับฉันตอนเย็นนี้หรอ
คุยอะไรอ่ะ ไม่มีนะ วันนี้แปลกๆนะเนี่ย ฉันไปละ
ทำไมเป็นแบบนี้ แล้วตกลงเมื่อ6 ปีก่อนอิงฟ้าจะพูดอะไรกับเราแน่
ทำไมอยู่ๆไอซ์ถึงถามเราว่ามีอะไรจะพูดกับมันหรือเปล่า หรือว่า มันรู้เรื่องที่เราจะสารภาพรักกับมัน ไม่น่าใช่นะ เอาจริงๆวันนี้ไอซ์ก็ทำตัวแปลกๆ ความจริงถ้าวันนี้ไอซ์ลาออกฉันจะนัดเจอไอซ์เพื่อสารภาพรัก แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นไอซ์เลิกกับพิมพ์ซะงั้น ถ้าฉันพูดหรือสารภาพออกไปวันนี้ฉันคงดูเป็นคนไร้ยางอายแน่ๆ ไอซ์เพิ่งเลิกกับแฟนฉันจะฉวยโอกาสแบบนั้นไม่ได้ พูดไม่ได้ก็เขียนเอาละกัน โหนี่เราเขียนเยอะขนาดนี้ใครมาเจอเข้าคงคิดว่าฉันเป็นสาวคลั่งรักแน่เลย
ถึงทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเกือบหมด แต่ก็ไม่สบายใจอยู่ดี เตือนให้อิงฟ้าอย่าออกไปไหนดีกว่าเพราะวันนี้จะเป็นวันที่อิงฟ้าต้องโดนรถชนจนเสียชีวิต ยายนี่ลืมล็อกประตูอีกแล้ว อิงฟ้าชอบเราเนี่ย ที่ผ่านมา เราอุตส่าห์รักษาระยะห่าง เพราะไม่อยากเสียเพื่อน ทั้งๆที่เราก็ชอบอิงฟ้าเหมือนกัน สรุปที่ผ่านมา เรากับอิงฟ้าชอบกันเหรอเนี่ย บ่าย 3:30เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิด 4 โมงเย็น เป็นเวลาที่อิงฟ้าโดนรถชนนี่
พิมพ์
นี่ถ้าจะมางองแล้วนะตอนนี้มันสายไปแล้วเพราะว่าฉันเนี่ยคบกับดรีมแล้วแล้วก็ดรีมเนี่ยรวยมากพร้อมที่จะเปย์ฉันทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง อิงฟ้าอยู่ไหน
นี่ไม่ได้ฟังที่ฉันพูดหรือไงฮะ
ถามว่าอิงฟ้าอยู่ไหน
โอ๊ยฉันไม่ได้ตัวติดกับมัน อ่ะนู่นไงอยู่นู่น อะไรไม่รู้
บ่าย 3:59
ไม่รู้ค่ะ
อิงฟ้าอย่าเพิ่งข้ามมานะ
รอแป๊บนะกำลังจะไป
ไม่อย่าเพิ่งข้าม เฮ้ย
ขอโทษนะ อุตส่าห์ได้กลับมาสักไกลก็ยังทำอะไรเพื่อเธอไม่ได้เลย แต่อย่างน้อย เธอคงไม่เหงา เพราะฉัน ก็จะไปกับเธอ อิงฟ้า
เฮ้ย มันฟื้นแล้วเว้ย โห โล่งอกไปทีคิดว่าจะติดคุกซะแล้ว
นี่ ไอ้ผลักดีมก่อนนะจะมาโทษกันไม่ได้นะ
พิมพ์ นี่ปีอะไร
2024ไงความจำเสื่อมหรือไงฮะ เนี่ย เอาจริงฉันสามารถแจ้งความได้เลยนะ เราสองคนแค่ตั้งใจมาทักเฉยๆอะ ไล่ผลักดีมทำไม หรือว่าไอ้ยังทำใจไม่ได้ ตัดใจเหอะไอ้นี่เราก็เลิกกันมาตั้ง6 ปีแล้วนะ
อะไรนะ พิมพ์ว่าไงนะ
โอ้ย นี่นอกจากจะสมองฝ่อแล้วเนี่ยยังหูตึงอีกเหรอ เราเลิกกันมาตั้ง6 ปีแล้วนะยังจะมาทำตัวนักเลงอยู่ได้
6 ปี งั้น เมื่อกี้ก็ไม่ได้ฝันดิ
นี่ไอ้ คราวเนี้ยฉันจะไม่เอาเรื่องแกก็ได้นะเว้ย แต่คราวหน้าแกเจอดีแน่
ใครจะเจอดีไม่ทราบ นี่มาหาเรื่องอะไรไอ้อีกคะเจอกันทีไรก็แซะก็แขวะกันทุกทีนี่ จอบหรือว่าเสียมฮะปากมันถึงได้ยืดยาวแบบนี้
นี่ ปากดีนักนะ น่าจะตายไปตั้งแต่6 ปีที่แล้วไม่น่ารอดมาปากปีจอแบบเนี้ย
เธอยังไม่ตายเหรอ
พูดบ้าอะไรเนี่ยก็นายช่วยชีวิตฉันไว้จนเราบาดเจ็บทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ เป็นไรปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าพวกนี้ทุบหัวนายอะ นี่ นายแต่งตัวแบบนี้อย่าบอกนะว่าจะขับรถไปส่งอาหารอะ ช่วงนี้มันฤดูการแข่งไม่ใช่เหรอ นายต้องไปเป็นโค้ชให้เด็กสิ
โค้ช
ก็ใช่นะสินายเป็นโค้ชทีมเยาวชนนี่ ฉันบอกกี่ทีแล้วว่าให้นายเลิกขับรถส่งอาหารได้แล้วจะขยันอะไรนักหนา
อิงฟ้า เราเป็นแฟนกันหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ เราเป็นเพื่อนกันสิ
อิงฟ้า เราเป็นแฟนกันนะ
ฮะ
อี รอให้ผู้ชายไปก่อนไม่ได้ยังไงฮะแล้วค่อยมาบอกรักกันว้ายจะอ้วก
ฉันรอมานานเกินพอแล้วอะ ใช้เวลาไปก็มากเกินพอแล้วโดยเฉพาะตอนที่อยู่กับเธอ ฉันชอบเธอนะ ชอบมานานแล้วด้วย ชอบมาตั้งแต่ก่อนที่คบกับพิมพ์ซิก แต่ฉันคิดว่าเธอคงไม่ชอบฉันหรอก ฉันเลยไม่ได้บอกเธอ มันช้าไปไหม ฉันขอโทษนะเธอมีแฟนแล้วหรือยัง
นายนี่มัน ไอ้บองเอ้ย ชีวิตนี้ฉันจะไม่มีใครฉันมีแค่นายนั่นแหละ
พิมพ์
อะไร
ขอบคุณนะที่เลือกดีมอะ
อะไรเนี่ยประสาทปะเนี่ยฮะ เฮ้ย ไปเถอะมีแต่พวกประสาท
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันงงกับนายหมดแล้ว
ขอโทษนะ ที่ยัดเยียดคำว่าเพื่อนให้เธอตลอดอะ ก็ไม่รู้ว่าโชคชะตาหรืออะไร ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาในชีวิตผมแต่ก็ขอบคุณนะครับที่คืนเธอกลับมา ขอบคุณจริงๆ